อยู่กับผมครับแคะแซะแงะอ่าวันนี้พามาดูคน ทอดแหหาปลาครับผม เอ่อชาวกำแพงเพชรครับ นี่ครับผม น้ำ น้ำไหลน้ำหลาก นี่รอบครับ นี่ครับผมรอบ ได้เปล่าพี่ นี่ครับผมโอเคปลาอะไรครับน่ะ ปลาตะเพียน อันนี้ไอ้ที่ดักไอ้นี่ของใครพี่
บ้าน
เนี่ย เนี่ย พี่หวานยกปลาให้ผมดูตั้งหน่อยได้ไหมผมลงไปไม่ได้ครับ โอ้ได้เยอะครับผมได้หลายอยู่ครับผมอ่า พอได้กินครับกำแพงเพชรหาปลาครับ หาประมง หาปลาน้ำท่วมน้ำหลากน้ำไหลครับผม นี่ขอครับผมนี่ครับ บรรยากาศน้ำ น้ำเต็มทุ่งครับ น้ำเต็มทุ่ง น้ำเต็มทุ่งน้ำเต็มท่าน้ำเต็ม นาครับ ช่วงจังหวะยังไม่ได้ทำนาครับผม นี่ครับก็หาปลา ครับได้ปลา ปลาเก็ต ปลา ปลา ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนเยอะครับ ปลาเก็ตปลา อะไรอย่างนี้ครับ นี่ครับอยู่กับผมครับแคะแซะแงะ อ่าวันนี้พามาแซะ ชาวกำแพงเพชรครับหาปลา พอได้กินครับผม นี่ครับน้ำขุ่น ได้ฮะ โยนอีกไหมนะพี่ นี่ครับ เดี๋ยวดูจังหวะโยน โยนแหครับ อ่าดูดูจังหวะโยนแหสัก สัก สักคราวหนึ่งครับ โยนแหของ ชาวบ้านหาปลากำแพงเพชรครับ นี่ครับ สูงครับ นี่ครับต้องนั่ง ให้ปลาขึ้นครับ ปลาขึ้นแล้วค่อยโยนครับ นี่ครับผม รอจังหวะปลาขึ้นครับ นี่ครับหาจังหวะรอ ปลาขึ้นครับ ปลาขึ้นก็เหวี่ยงได้ เอาละครับนี่ครับผม นี่ครับ หวานแล้ว เดี๋ยวดูกันครับผม สุดยอดครับ ขึ้นก็เหวี่ยงครับผม นี่ครับ ขึ้นก็เหวี่ยงครับ อ่าครับผม นี่ครับ ตามมาครับผมแคะแซะแงะครับ นี่ นี่ครับ อันนี้ต้องบ่มไหมพี่ไม่ต้องบ่ม
ให้ผมจะสาดเลย
อ๋อขึ้นขึ้นก็เหวี่ยงอะนะ นี่ครับปลาขึ้นก็เหวี่ยงครับ สาได้เลย ดูนะครับ นี่ครับไปดูทางโน้นครับ ครับดูรอบนอกครับ ชาวบ้านหาปลาครับ กำแพงเพชรครับ นี่ครับ มาดูครับผม ทางมันเละไม่ใช่ลุงข้างในอ่ะ โอ้โห โดนกิ่งไม้ โอ้ครับ อันนี้ฟาวครับ ถ้าไม่โดนกิ่งไม้ก็จะได้ตัวครับผมนี่โดนกิ่งไม้ก็ค้ำค้ำครับผมโอเคครับผมอยู่กับผมครับแคะแซะแงะเดี๋ยวจะพาไปหาปลา ดูชาวกำแพงเพชรหาปลาต่อครับผม ครับสวัสดีครับ